เจอจริงจังมากเลย นาวินชอบกินยาคูครับ นาวินชอบกินนมเปรี้ยวครับ อร่อยไหมครับลูก น่ะทำให้หกอีกแล้วลูก เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เออ เอาขึ้นมา เอาทิ่มลงไป ทิ่มลงไปลูก ทิ่มลงไป ให้ลงรู เออ อ่ะ จับขวดด้วย เออ จับขวดแล้วก็ดูดลูก อ่ะ อิ่มแล้วสิ หืม ครับลูก กินให้อิ่มสิลูก กินให้หมดเลย เนี่ย อ่ะ เอาหลอดใส่ นี่เอาหลอดใส่ลูก เอาหลอดใส่ อ่ะ อ่ะ ดาวินเอาหลอดใส่ ไม่เอา อย่ากัดลูก กัดไม่ได้ลูก เอาหลอดใส่ อ่ะ อย่ากัดท่าเดียว เอาหลอดมาใส่ลูก เอาหลอดมาใส่ อ่ะ เออ หยิบมาใส่ อ่ะ หยิบหลอดมาใส่ เอาใส่ขวด อ่ะ ทิ่มลงไป ให้ลงรู รูอยู่ไหน ลงไป อ่ะ ให้ได้ เอาให้ได้ลูก เอาลงรูให้ได้ เออ โอเค อ่ะ เออ เก่งมากลูก เก่ง เก่งครับ เก่งครับลูก อ่ะ ลงรูให้ได้ใช่ไหม อ่ะ อย่าให้หกสิลูก ดูด ไม่ต้องดีใจมาก อ่ะ ดูด ดูด อ่ะ เอาลงขวดลูก เอาหลอดลงขวดให้ได้ <laughs> อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอครับ อิ่มแล้วเหรอ เออ เอาหลอดลงลูก เออ เอาลงเหมือนเดิม เอาเข้าขวดลูก เอาหลอดลงขวด เร็ว เนี่ย เอาลงขวดเร็วๆ เนี่ย เอาลงขวดเร็ว เออ เอาลงขวด เออ เอาทิ่มลงไป อ่ะ ไม่เอาเหรอ ครับ ไม่เอาเหรอลูก ไหนหลอดอยู่ไหน <laughs> ไม่เอาหลอดลูก